แดดใหม่นีเวียซันช่วยปกป้อง UVA 1 SPF 50 ช่วยกันทั้ง UVA UVB และ UVA 1 ที่อาจก่อให้เกิดฝ้าแดด ดูใส work ช่วยปกป้องพิเศษกว่าเพียง 129 บาทถึง 25 เมษายนนี้
มามีโปโก วัยแรกเกิด ดูแลด้วย Extra Dry Strip Pad จาก MamyPoko ดูซึมเร็ว แห้งเร็วแม้หลายครั้ง แห้งสุดๆ แห้งสบายเลย MamyPoko แห้งสบายไม่ซึมเปื้อนและบะ
Lucky Number เลขอวดชีวิตเสาร์นี้การเขียนเลข 7บ่งบอกเสน่ห์ทางเพศได้
ใครที่แซ่บเรื่องบนเตียงนั่นเอง
เด็กชายคนนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่ที่ทำให้ทุกคนอึ้ง
เคยทำแท้ง แต่ น้องรอด 2. น้องเคยตายมาแล้ว และ 3. เป็นเด็กเห็นผี
และใครใน7คนนี้ที่ริวพูดถึง
ในเลขทะเบียนรถ มีอยู่แค่คนเดียวที่ ไปตรงกับคำว่าผี
เสาร์นี้ 4 ทุ่ม 15 ทางช่อง 1 Workpoint
องค์ศาสดากล่าวไว้
เมื่อสแตมอภิวัตจะมาเปิดเผยเรื่องรักๆที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน
เหตุการณ์ไหนไหมครับคุณสแตมที่ชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบแบบรุนแรงมากๆ
มี
เคยโดนด่าแบบอีทุเรศอะไรอย่างงี้ไหม
นี่เป็นครั้งแรกเลย
ที่เราจะใช้เวลาที่มีอยู่บนโลกนี้กัน
ร่วมค้นหาบทเพลงที่อยู่ในความทรงจำของหนุ่มมาดทะเลนสแตมอภิวัตอาทิตย์นี้ 6 โมงครึ่งช่อง 1 Workpoint
ให้คนอื่น
โยเกิร์ตพร้อมดื่มดัชมิล 4 in 1
ขอโทษค่ะ พอดีพี่เป็นศิษย์เก่าที่นี่น่ะ พอมาเห็นที่นี่ พี่ก็เลยนึกถึงความหลัง ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้น้องตกใจนะคะ ไม่เป็นไรค่ะพี่ เดี๋ยวสิคะ จะไม่ถามหน่อยละคะว่าพี่ร้องไห้ทำไม พี่ร้องไห้ทำไมล่ะคะ พี่ พี่เคยโดนผู้ชายบอกเลิกที่นี่ เพราะไอ้คำสาปของหอในนั่นแท้ๆ
คำสาปหอใน อะไรเหรอคะ
พี่รบกวนเวลาของน้องมากไปแล้ว
เดี๋ยวค่ะพี่ นั่งค่ะ ดิวมาขนาดนี้พี่เล่าให้จบเลยดีกว่าค่ะ คำสาปอะไรคะพี่
ก็ในหอหญิงไงคะ เขาเล่ากันว่า มีอยู่ห้องห้องหนึ่ง ถ้าย้ายออกก่อนเรียนจบ จะขึ้นคานไปตลอดชีวิต พี่ก็ไม่คิดอยากจะเชื่อหรอกนะคะ พี่ก็เลยย้ายออกมา หลังจากนั้น พี่ก็ไม่เคยประสบความสำเร็จในความรักอีกเลย
ห้องที่ว่านี่ห้องอะไรอะคะ
ห้อง 304
304นี่มันห้องเรานี่หว่า
พี่หวังว่า คงจะไม่ใช่ห้องที่น้องอยู่นะคะ พี่ไปละค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับฟัง
เฮ้ย เราจะทำยังไงอะ ถ้าย้ายออกตอนนี้ก็ซวยดิ
น้องโดนัท น้องโดนัท
พี่กัน
โอ้ พี่ได้ข่าวว่า น้องอยากย้ายไปอยู่หอนอก น้องมีปัญหาอะไรเพื่อนหรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะ ถึงจะมีก็ เราอยู่ไปเดี๋ยวเราก็แก้ไขปัญหากันได้ค่ะไม่มีหรอกค่ะพี่
แต่ว่า ถ้าเกิดว่าน้องอยากย้ายจริงๆเนี่ยน้องบอกพี่ได้นะครับพี่ช่วยหาให้ได้
โอ้โห ไม่เป็นไรเลยค่ะพี่หอนอกกับแพงจะตายหนูไม่ย้ายไปหรอกค่ะไม่มีทางย้ายไปหรอกค่ะพี่
ว่าแต่ เราอยากกลับหรือยังอะ
ค่ะ
งั้นมาเดี๋ยวพี่ไปส่ง
จะดีเหรอคะพี่หนูว่า เกรงใจจังเลยค่ะ
ว่าแต่ พี่ว่าน้องโชคดีนะครับที่ได้เพื่อนร่วมห้องที่ดีอ่ะ นี่รู้เปล่า เพราะเขาแท้ๆเลยเขาเป็นคนแจ้งมาทางหอว่าเราอะหายตัวไปก็เลยคนไปหากันให้ควักอะ ที่ชื่ออะไรนะที่ท่าทางดูแปลกๆหน่อยอะ
กอบค่ะ
ใช่ก๊อฟ ใช่ โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย
เพิ่งกินข้าวเสร็จนะคะพี่ แกว่า ก๊อฟจะโกรธพวกเราป่ะ ที่ทิ้งไว้คนเดียวอะ
มายืนทำอะไรกันเนี่ย เข้าห้องดิ
ส่งและ เอ้ย เฮ้ย หน่อยนะ ตายแล้วนี่มาอยู่ตรงนี้แบบเฮ้ย นี่ ใครให้เธอมาที่นี่ยะฮะมีใครเห็นหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีหรอก นี่ ฉันไปเล่นละครหลอกน้องเขา ทำที่เราตกลงกันไว้เรียบร้อยแล้วนะ ไหนแล้วเงินฉันล่ะ
เบาๆสิ เดี๋ยวใครก็ได้ยินหรอก
เร็วๆสิ ฉันนัดหมอทำจมูกไว้นะ
แล้วหมอทำจมูก
ใช่
ไปลดน้ำหนักก่อนไหม
ไม่อยากเป็นชอบอย่างนี้เอาเต็มไม้เต็มมือ
โอ้โห เธอขอบใจนะ ขายเต็มไม้เต็มมือกรุ๊ปโอ ถูกชักจูงด้วยความเชื่อได้จริงๆอย่างที่อาจารย์เชนบอกเลย สำเร็จไปหนึ่ง แล้วกรุ๊ปที่เหลือล่ะ กรุ๊ปที่เหลือทำยังไงดีนะ
อาจารย์ลินครับอาจารย์ลิน
อะไร
อาจารย์ลินครับ ผม ห้อง304ครับ
ทำไมนี่จะย้ายออกอีกแล้วเหรอ
โอ้เปล่าครับผมแค่กำลังจะบอกว่าตอนนี้ในหอเขาลือกันให้แซ่นเลยครับเรื่องคำสาปของห้อง304ว่าใครที่ย้ายออกตอนที่ยังเป็นโสด จะต้องขึ้นคานจนตายก็เป็นได้
นี่
อุ้ย
ทำเสียงน่ากลัวทำไมนะ
ก็ดูโทรทัศน์มาครับ
โอ้ยไร้สาระนะยามแช่คำส่งคำสาปอะไร โอ้ใครเนาะมันช่างลือเรื่องพวกนี้เนาะ
ใช่ก็จริงนะครับอุ้ยแต่จะว่าไปแล้ว ตอนที่อาจารย์รินมาฝึกสอนก็พักอยู่ที่ห้อง 304 นี้ไม่ใช่เหรอครับโอ้โหเต็มเต็ม
เต็มเต็มอะไร
คือตรงตายเลยอะ
ยึดตีปากเลยเนี่ยฉันอยู่แล้วทำไมยะไม่เกี่ยวอะไรเลยมีอะไรทำก็ไปทำเลยยามแช่ไปเดี๋ยวฉันจะทำงาน
โอ้ แต่ถ้าอาจารย์รินเนี่ยอยากล้างคำสาปเนี่ยนะครับแช่ช่วยได้นะครับแช่รออยู่นะครับแช่เป็นคนให้โอกาสคนนะครับ
ฉันขอไหมเนี่ย
ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย
เสนอตัวจังเลยแกเนี่ย
พร้อมนะครับ095
ไม่เอาไม่ตักแทงหวย
เบอร์โทรศัพท์อยาก
โถเบอร์โทรจะให้ ไอ้นี่นี่จากที่ไม่คิดมันพูดซะจนคิดเลยดูดิ ก็จริงนะเนี่ย อาจารย์เชนนี่นะเมลไปก็ไม่ตอบสกายไปก็ไม่รับ โทรไปหลายทีแล้วก็ไม่ติดเลยอ่ะอีกที เนี่ย โทรไม่ติดอีกแล้ว เฮ้ย รู้คำสาปมันจะมีจริง เฮ้ย ไม่จริงทำไงอ่ะขึ้นคานจะตายไม่เอาอ่ะไอ้แช่ ไอ้แช่อยู่ไหมไอ้แช่เบอร์โทรต่อไปอะไรนะ ในหอไม่มียาคนอื่นนี่วะ ยามก็ยังดีว่าอย่างน้อยคนในเครื่องแบบ
มาดูกันว่าแต่ละกรุ๊ปเลือดมีนิสัยอะไรที่คนอื่นไม่ชอบเวลาอยู่ร่วมกันกรุ๊ป O เป็นคนสบายๆจึงมักไม่ค่อยรับผิดชอบตัวเองจนเดือดร้อนคนรอบข้างต้องมาคอยดูแลอยู่บ่อยๆ กรุ๊ป A เป็นคนเจ้าระเบียบจู้จี้จนบางครั้งเจ้ากี้เจ้าการกับคนรอบข้างมากเกินไปกรุ๊ป B เป็นคนชอบทำอะไรตามใจตัวเองไม่ค่อยเกรงใจผู้อื่นจึงมักล่วงเกินคนอื่นโดยที่ไม่รู้ตัว กรุ๊ป AB โลกส่วนตัวสูงทำให้ดูเป็นคนเย็นชาไม่สนใจคนอื่น อยากรู้เรื่องกรุ๊ปเลือดมากกว่านี้ติดตามได้ใน Love Blood จัดรักให้ตรงกรุ๊ปทุกวันเสาร์ 3 ทุ่ม 15 นาทีทางช่อง Workpoint Creative TV
พี่เป็นประธานหอหญิงและพี่ขอสั่งให้น้องทุกคนลงไปข้างล่างเดี๋ยวนี้
หน่อไม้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 นั้นมีกี่หน่อ
บ้าหรือเปล่าวะไปไหนมาไหนด้วยกัน4 คนน่ะมันก็แย่แล้วนะยังต้องมาให้ร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระมาก
พี่กี้
ไปดูคอนเสิร์ตขอตัวนะ
ไปคนเดียวได้ไง ซื้อขนมมาฝากค่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ไม่ได้ครับ เป็นประธานหอห้ามกินขนม
กินนะคะ
ห้ามกินครับ
กินค่ะ
ไม่กินครับ
กิน
ไม่กินครับ
กิน
ไม่กินครับ
กิน
ไม่กิน
กิน
โทษนะครับ พี่ไม่ชอบกินขนม
ยังมีคนเดินตามเราอีกหรือเปล่าอ่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมกนภัทรนะครับผมก็ในโอกาสปีใหม่ไทยของเราปีนี้นะครับผมสงกรานต์ที่ถึงนี้ก็ขอให้ทุกคนนะฮะมีความสุขมากครับแล้วก็ขอให้รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ขอพรดีมาทำงานในชีวิตข้างหน้าด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนระมัดระวังแต่ว่าอย่าให้มีขอบเขตในเรื่องของการแต่งตัวมากกว่าโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับเป็นห่วงมากๆเรื่องของการแต่งตัวแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการที่ไปทำอะไรไม่ดีในวันสงกรานต์เขาจะเยอะนะครับ
Lucky Number เลขอวดชีวิตเสาร์นี้ การเขียนเลข7บ่งบอกเสน่ห์ทางเพศได้
ใครที่แซ่บเรื่องบนเตียงนั่นเอง
เด็กชายคนนี้มีความลับอะไรซ่อนอยู่ที่ทำให้ทุกคนอึ้ง
เคยทำแท้ง แต่ น้องรอด 2. น้องเคยตายมาแล้ว และ 3. เป็นเด็กเห็นผี
และใครใน7คนนี้ที่ริวพูดถึง
ในเรียกจะ